วันนี้ก็เป็นวัน ภาวนาการสมทานหรือว่าเข้าพรรเข้าพรรษา ถึงครบรอบเข้ามาอีกปีหนึ่ง ซึ่งพระสงฆ์ ก็จะได้ อยู่จำพรรษาในไตรมาส สามเดือนในอาวาส เป็นประเพณีนิยม ที่ศรัทธาญาติโยมก็ได้มาทำบุญกัน ถวายทานถวายภัตตาหารพร้อมทั้งเทียนจำพรรษาเนี่ย อันเป็น นิสัยปัจจัย ของจิตที่เป็นบุญกุศล บุญก็ดีกุศลก็ดี กุศลคือกุศลคือความฉลาดนะอยู่ที่ใจ ถ้าจิตใจของเรานะคบ กับบัณฑิต คือใจของเราที่เป็นบัณฑิต ใจที่มีทานมีศีล มีสมาธิปัญญา เป็นใจที่มีบัณฑิตแล้วบัณฑิตนั้นน่ะ ก็ย่อมจะทำให้ใจของเรามีความสุขความสงบ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงฤดูกาลนี้ก็ให้เราพิจารณาดู ว่าตลอดสามเดือนเนี่ย เราอยู่ทางบ้าน เราจะสมาทานอะไรบ้าง เราจะตักบาตรทุกวัน เราจะตักบาตรวันหยุด หรือว่าถ้าเรามีความรู้สึก มีความโกรธ มีความไม่พอใจมีความโกรธเราจะไม่พูด เราจะเป็นผู้ที่มีสติ คือความระลึก สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราไว้ ไม่ให้ออกมาทางกายทางวาจา ถ้าเราพยายามทำอย่างนี้เรื่อยๆจิตของเราก็จะมีความสงบ อยู่ในขั้นของศีล คือเราไม่ทำตามใจของเรา ให้เรามีความระวัง หรือในพรรษานี้เราจะทำสมาธิภาวนา วันหนึ่ง ตอนเช้า ตอนกลางวันตอนเย็น เราจะทำสมาธิ อันนี้หมายถึงอริยบท ที่เราตั้งใจทำประจำ ส่วนคำว่าสมาธินั่นคือความ ตั้งใจมั่น เมื่อเราอยู่ในอริยบทไหนก็ตาม ถ้าเราพยายามมีสติ อยู่ประคับประคองอยู่ สมาธิก็มีที่นั้นเหมือนกัน แค่เราพยายามจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ก็ทำไปด้วยความมีสติสัมปชัญญะ ที่ท่านเรียกว่าการระลึกอยู่ในกาย เมื่อเราพูดเราก็มีสติ พูดไม่เบียดเบียนตนเองบุคคลอื่น เราเดินเรายืนนั่งนอนก็ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น มีความรู้ สัมปชัญญะรู้ตัวเสมอ ในภาษานี้เราก็พยายามปฏิบัติให้มากขึ้น ในการในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเราทำบุญแล้วเนี่ยใจเป็นบุญ เราก็เรียกว่าการที่เรามีสติ เป็นธรรม ที่จะทำให้เราเกิดปัญญาเป็นกุศลอย่างยิ่ง เพราะบุญเนี่ย เกิดได้หลายทาง บุญเกิดจากการทำทานหนึ่ง บุญเกิดจากการสมทานศีลหนึ่ง บุญเกิดจากการภาวนาหนึ่ง บุญเกิดจากการภาวนานั้นน่ะมีอานิสงส์มากที่สุด คือว่าการทำบุญนี้ก็เพื่อทำให้ใจสบาย การสมทานศีลก็เพื่อให้ใจสบายสงบ การภาวนานั้นน่ะ ยิ่งทำให้จิตใจสบายยิ่งขึ้นไป เพราะว่าสามารถตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ สิ่งที่เรามีความยึดถืออยู่แล้วสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส อันนี้ อยู่ในใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในใจ เป็นพลังงานของความรู้สึกของกรรมที่เราได้ทำเอาไว้นานแล้วนั่นแหละ ทำตั้งแต่เมื่อไหร่มีตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ ไม่รู้เหมือนกันมัน หาหาภพหาชาติต้นไม่เจอ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำลายสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็จะต้องเขาต้องพาเราไปอีก เบื้องปลายก็ไม่เจอใช่ไหมจิตใจยังเหมือนว่า ถูก โลภะโทสะโมหะนี้ ครอบงำจิตใจอยู่หาทางออกไม่ได้ การภาวนานั้นแหละ จะทำให้เราสามารถคลี่คลายหรือทำลาย ความรู้สึกที่ฝังแน่นในใจหรืออนุสัยได้ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสอันนี้เป็นเบื้องต้น เป็นอนุสัยเบื้องต้นสามประการ ที่พวกเรานั้นน่ะ จะทำลาย แต่เมื่อเรามีทานมีศีลภาวนาเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้คิดจะทำลายก็เป็นไปเอง ขอให้เรานี้พยายามปฏิบัติ ในส่วนของสมาธิ คือการตั้งใจทำจิตของเรานี้ให้สงบ กำหนดจิต อุบายวิธีที่จะทำจิตใจให้สงบนั้นมีด้วยกันหลายวิธี เรียกว่ากรรมฐาน จะเป็นอานาปานสติกรรมฐาน คือการรู้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้เป็นอารมณ์ ลมหายใจเข้าก็ภาวนานึกในใจว่าพุทธ ลมหายใจออกก็นึกภาวนาว่าโธ พยายามประคับประคองดึงจิตของเรานี้มาอยู่ปัจจุบัน ถ้าเราคิดไป ถึงอารมณ์อดีต อดีตจะมาทับปัจจุบัน อนาคตจะมาทับปัจจุบัน ถ้าเราวิตกไปในอารมณ์อนาคตอีก จิตใจของเราก็ไม่สงบ เพราะเราไม่เห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เราก็เป็นห่วงเป็นกังวลไป คิดไปข้างหน้าอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่าข้างหน้าอนาคตไม่แน่นอน ว่าอย่าคิดไปถึงสิ่งอดีตก็ล่วงมาแล้ว ก็อย่าตามคิดด้วยความอะไร อนาคตนั้นก็ยังมาไม่ถึงก็ไม่ให้คิดเพราะอะไรเพราะไม่เกิดประโยชน์ สิ่งที่เป็นอดีตมาคิดอีกแล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ก็ไม่สงบ ข้างหน้าอีกแล้ว คิดอีกแล้วว่าจะได้ความสุขอย่างนั้นจะได้ความทุกข์อย่างนั้นใจก็ไม่สงบ พระพุทธเจ้าจึงว่าอดีตอนาคตนั้นมันจะทับปัจจุบัน จึงให้เรานั้นมีความรู้สึก อยู่ในปัจจุบัน ยอมลองดูซิว่าปัจจุบันตรงนี้เรามีความทุกข์ไหม เมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าออกตรงนี้เนี่ย ใจเราจะมีความทุกข์หรือเปล่า จิตของเรามันก็มาสงบอยู่ในปัจจุบันอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หรือเราจะภาวนาในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เมื่อใจของเรา มาระลึกถึงอารมณ์ของพุทโธเป็นอารมณ์ของความสงบอยู่ในปัจจุบัน อันนี้เป็นอารมณ์ของสมาธิ แต่สมาธิที่มีนี้แหละ ปัญญาก็จะอยู่ในสมาธินี้ ศีลก็จะอยู่ในสมาธินี้ ศีลสมาธิปัญญาก็จะเป็นอันเดียวกัน ครูบาอาจารย์ท่านจึงเปรียบเทียบเหมือนกับมะม่วงใบเล็กใบกลาง ใบห่ามใบสุก มันก็เป็นมะม่วงใบเดียวกันแต่มันพัฒนาขึ้นมา จากใบเล็กก็มาเป็นใบกลางๆใบที่สุก ศีลก็เหมือนกันศีลคือความสำรวมระวังนี่แหละ ถ้าเรามีความอดทนได้สมาธิก็มี สมาธิมีแสดงปัญญาเราเห็นโทษของความไม่มีศีล เมื่อเรามีสมาธิความสงบมีศีลนั้นก็มี ปัญญาก็มีอยู่ในที่เดียวกันนั่นแหละ ขอให้พวกเรานั้นตั้งใจทำ ทั้งศีลสมาธิปัญญาจับอันไหนก็เข้าไปถึงอันเดียวกัน ยิ่งว่าถ้ามีเวลาแล้วให้นั่งสมาธิภาวนาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้จิตของเรานี้มีความสงบเป็นแกนกลางสมาธินี้ปีเป็นแกนกลาง สมาธิมีศีลก็มีปัญญาก็เกิดให้เราพยายามทำ ในการสมาทานในการเข้าพรรษาว่าปีนี้ ตอนเช้าเราจะตื่นเช้าหน่อยนั่งสมาธิภาวนา ทำจิตให้สงบ เป็นสมาธิตอนกลางคืนแล้วดึกๆเงียบๆสงัดเราก็พยายามทำหาโอกาสหาเวลา ทำกัน ทั้งแม่บ้านพ่อบ้านก็พากันทำสมาธิ ให้จิตของเราอยู่ในปัจจุบันไม่วิตกไปในอดีต ไม่วิตกไปในอนาคตเพราะอนาคตนั้นเป็นของไม่แน่นอน พระเจ้าท่านว่า ให้อยู่ในปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้คือความสงบ ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นความสงบอยู่ในปัจจุบัน ถ้าบุคคลที่มีปัญญาก็จะรู้ก็จะทำความสงบอยู่ในปัจจุบันได้ เมื่อจิตของเราสงบแล้วก็เห็นอะไรหลายๆอย่างในความสงบนั้น บางทีลมหายใจเข้าออกก็มีความรู้สึกว่า ลมหายใจเข้า ไม่ออกก็ตาย ลมหายใจออกแล้วไม่เข้าก็ตาย หรือชีวิตนี้ก็อยู่ได้เพียงลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เนี่ยระลึกมาเหมือนพระพุทธเจ้าท่านถามพระอานนท์นะ ว่า พระอานนท์ระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบว่าระลึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้ง พระอานนท์ก็ว่าระลึกวันละเจ็ดครั้งนี้มากแล้ว แต่พระพุทธเจ้าว่ายังน้อยไปอานนท์ ตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าท่านมีสติรู้อยู่ตลอดเวลา เห็นความเกิดความดับความตายความเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลา เห็นสังขารนั้น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดกาลตลอดเวลาแล้วนะ นั่นแหละเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราระลึกถึงหนึ่งครั้งก็ตื่นครั้งหนึ่ง เบิกบานครั้งหนึ่งรู้ครั้งหนึ่งระลึกเจ็ดครั้งก็ตื่นเบิกบานครั้งหนึ่ง เจ็ดครั้งถ้าเราเลิกมากๆเข้าใจเราก็ตื่นก็เบิกบาน ก็เกิดขึ้นในใจความทุกข์ก็ไม่มี เพราะจิตมีความสงบเป็นสมาธิ สมาธินี้จะเกิดขึ้นได้ บางทีก็ใช้ปัญญาอบรมจิตใจก็เกิดสมาธิ คือนักปฏิบัติ บางคนนั้นชำนาญในการพินิจพิจารณา เรียกว่าใช้ปัญญาพินิจพิจารณาในกองสังขาร ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่ฟุ้งซ่านไปในอดีตอนาคตนั้นก็น้อยลงน้อยลง ก็มามีสติอยู่ในกายระลึกอยู่ในกายระลึกอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนดื่มเคี้ยวลิ้มรส การทานอาหารต่างๆนั่นแหละอยู่ในกาย ระลึกอยู่ที่ลมหายใจ จิตก็ พินิจพิจารณาจนจิตมีความสงบได้ เรียกว่าใช้ปัญญาอบรมจิต ให้เกิดสมาธิ บางคนก็มีความชำนาญในการกำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ก็สมาธินั้นเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ทั้งสองอย่างนี้เมื่อปฏิบัติไปแล้วก็จะไปถึงจุดเดียวกัน เป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความปล่อยวางในจิตใจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในปีนี้แหละเข้าพรรษาแล้วชีวิตเนี่ยเป็นของไม่แน่นอนน่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไม่ให้พวกเรานี้ประมาทให้พวกเรานั้นตั้งใจ ประกอบคุณงามความดีให้เราคิดว่าเรามีชีวิตอยู่เพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง หรือเรามีชีวิตนี้ เพียงแต่ว่าแค่ ช่วงเช้า ถึงเที่ยง ช่วงเที่ยงถึงเย็นช่วงเย็นถึงกลางคืน แล้วเราจะมีชีวิตนี้เพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง ในชั่วโมงต่อไปก็ไม่แน่ร่างกายนี้มันอาจจะตายซะแล้ว หรือเราก็คิดไปอีกมีชีวิตแค่ครึ่งชั่วโมง เราก็ตัดไปเรื่อยๆ จนว่าเรามีชีวิตนี้แค่ลมหายใจเข้าออก ว่าชีวิตนี้เป็นของไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน เราต้องตายในที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนเนี่ย เมื่อเรามาระลึกถึงความตาย พิจารณาความตายอย่างนี้ตัดห่วงตัดกังวลกังวลได้ จะเกิดอะไรจะเกิดว่าเราจะไม่ตาย เราไม่ใช่เป็นผู้ที่จะตาย สิ่งที่ตายนี้มันไม่ใช่เราเนี่ย พิจารณานี้ไปจึงจนจิตใจเรามีความว่าง พระพุทธเจ้าจึงสอนพระมหาโมคคราชว่าดูก่อนโมคคราช ท่านจงพิจารณา สังขารนี้เป็นความว่างมัจจุราชจะตามไม่ทัน มัจจุราชคือความตายตามไม่ทัน คือว่าเราเห็นว่าเป็นเราเราแก่เราเจ็บเราตาย แต่ถ้าเป็นสัจธรรมเป็นความจริงแล้วไม่มีใครแก่ใครเจ็บใครตาย ไม่มีมีแต่สภาวะสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลย่อมดับเป็นธรรมดาไม่ช้าก็เร็วก็เป็นอย่างนั้น นะแต่ถ้าเรายังมีโลมีโลภโกรธหลงอยู่อะน่าเขายังพาเรามาเกิดอีก เขาต้องพาเรามาเกิดอีกมาแก่มาเจ็บมาตายอีกแล้วเนี่ย ท่านจึงว่าให้เรามาเราอย่ากลัวความตายให้เรากลัวความเกิด เพราะความตายนั้นมันมาพร้อมกับความเกิดแล้ว ถ้าเราไม่เกิดก็ไม่ตายพระพุทธเจ้าจึงว่าหาทางที่จะไม่เกิด หาทางไม่เกิดท่านก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั่นแหละเรียกว่า มัจจุราชตามไม่ทันแล้วพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนสาวก ว่าให้พิจารณาให้เป็นความว่าง ให้ให้พวกเรานี้แหละพิจารณามากๆทำสมาธิมากๆจิตใจของเราจะตั้งมั่น ถ้าเราทำทานทำทานได้แต่ใจก็สงบได้ส่วนหนึ่งของทาน แต่ว่าบางทีไม่ได้ระวังกายวาจาศีลก็ไม่สงบก็วุ่นวายเดือดร้อน มาทำบุญที่วัดก็ใจสบาย พอออกจากวัดไปแล้วก็ทุ่มกระเทียงกันบ้าง ไม่ระวังในในศีลก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีศีลต่างคนต่างมีธรรมก็สงบ แล้วในความสงบในขั้นของศีล เมื่อมีศีลแล้วสงบกายวาจาแล้วแต่ใจนี่แหละ มันยังคิดอีก มันยังคิดมุ่งร้ายอีกคิดเบียดเบียนอีก คิดไปโลภในสิ่งของคนอื่นอีกมีความเห็นผิดอีก อย่างว่ามันคิดเบียดเบียนเนี่ยก็คิดไป ปกติเราต้องแผ่เมตตาให้ตัวเราว่าขอให้เราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ให้เราจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์เถิดให้เราจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิดเนี่ย เราก็แผ่เมตตาให้เราอย่างนี้สบายถ้าเราคิดว่าโอ้ เรานี้คิดถึงความตายแล้วจิตใจห่อเหี่ยว จิตใจเศร้าหมองอันนี้เรียกว่าระวังอารมณ์จิตไม่ถูก เราต้องคิดแล้วใจเราสบายใจเราผ่องใส ยิ่งเห็นก็เกิดสลดสังเวชเกิดความสงบ เพราะว่าสังขารนี้มันเป็นของไม่ยั่งยืนจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ประมาท เราก็พยายามระลึก อย่างนี้บ่อยๆเข้าใจก็สบาย จิตใจของเราก็มีความสงบ จิตใจของเราก็เป็นบุญเป็นกุศล มีความฉลาดเรียกว่าเป็นการภาวนา ภาวนานี้จึงทำยากกว่าการสมาทานศีล มีศีลแล้ว สงบกายสงบวาจาแต่ใจนี่มันยังไม่สงบ ใจไม่สงบเมื่อมีสมาธิแล้วใจเริ่มจะสงบ แต่ก็เหมือนกับว่าหินที่ไปทับเอาหญ้าเอาไว้ ถ้ายกก้อนหินขึ้นมาหญ้ามันก็งอกอีก เพราะอะไรเพราะว่า โลภะโทสะโมหะมันยังนอนนิ่งอยู่ในใจ ก็ต้องอาศัยปัญญาที่จะพินิจพิจารณา ความรู้สึก ในกายนี้ว่าสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา พิจารณาอย่างนี้ไปนั่นแหละใจของเราก็ค่อยๆปล่อยวาง ปล่อยวางความห่วงความกังวลปล่อยวางความรู้สึกที่เป็นตัวเป็นตนลง ใจเราก็เริ่มสบายใจเราก็ผ่องใสอันนี้เป็นอานิสงส์ ของการปฏิบัติภาวนา อาตมาเมื่อก่อนนั้นน่ะพรรษาน้อยๆไปเยี่ยมพระเถระองค์หนึ่งเนี่ย ท่านก็เป็นโรค ไตวายถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไปเยี่ยมท่านแล้วเนี่ย ท่านอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ก็เลือดก็ไหลออกมาแล้วอวัยวะก็ ภายในก็ รู้สึกว่าจะฉีกขาดไป เลือดไหลก็ไปเยี่ยมท่านท่านก็ หลับตาอยู่เมื่อท่านรู้สึกตัวแล้วเนี่ย ท่านก็ลืมตามาเนี่ยตาท่านยังผ่องใส ท่านก็มาถามอาตมาว่า ยังไงคุณนั้น ฉันภัตตาหารมาหรือยัง อาตมาก็น้ำตาไหลแล้วโอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็ป่วยมากแล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้หลวงพ่อก็ยังว่าเมตตาอีกมาถามพระลูกพระหลานว่าฉันข้าวมาหรือยัง คืออันนี้ก็แสดงเห็นว่า แม้ว่าสังขารท่านเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ย แต่ท่านก็ไม่ได้อะไรในสังขารของท่านแล้ว ท่านรู้จักแล้ว ว่าสังขารนั้นเป็นอย่างนั้น มันเกิดขึ้นมาแก่เจ็บตายอย่างนั้นแต่ท่านก็ยังมีเมตตา อนุเคราะห์สงเคราะห์พระลูกพระหลานอีก นี่เป็นอานิสงส์ที่ว่าท่านได้ภาวนามามากปฏิบัติมามาก เพราะฉะนั้นพวกเราชีวิตของทุกคนนั่นแหละเป็นของไม่แน่นอนทั้งนั้นแหละ การที่ปีนี้เราได้มาเห็นกันอีก ได้มาเห็นหน้าเห็นตากันอีกก็นับว่าเป็นบุญอันหนึ่ง ที่เรามีชีวิตยืนยาวมา เพราะฉะนั้นชีวิตในส่วนที่เหลือเนี่ยที่เรายังมีลมหายใจอยู่ให้พยายามพากันปฏิบัติ ให้พยายามพากัน สมาทานศีล รักษาศีลให้พยายามปฏิบัติทำสมาธิ ทำใจนี้ให้ตั้งมั่นยืนเดินนั่งนอนมีสติ สัมปชัญญะทำจิตของเรานี้ให้สงบ เมื่อจิตของเราคิดไปภายนอกพยายามดึงมาที่ลมหายใจ หรือดึงมาที่กรรมฐานภาวนาของเรานี้ให้มากๆดึงมาดึงมาดึงจิตเข้ามาอยู่ในปัจจุบันเรื่อยไป พยายามเช้าตะตื่นขึ้นมาก็เราจะไม่โกรธใครไม่พยาบาทใคร ไม่ปองร้ายใครไม่มุ่งร้ายใครไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นในโลกเนี่ย ในโลกทรัพย์ในโลกก็ดีมันเป็นของโลก ถ้าเราคิดว่ามาเป็นของเราคนเดียวมันก็ไม่ได้มันจะหนัก นะ ถ้าเราคิดมาเป็นของเราในศีลในธรรมก็เกิดความพอดี ถ้าเราคิดมา จนว่าผิดศีลผิดธรรมมันก็หนักมันไม่สงบ อันดับแรกจึงว่ามีศีล เมื่อมีศีลแล้ว มันพอดีแล้วอะไรๆก็พอมีแล้วปัจจัยสี่ก็พอเป็นไปแล้วแต่ใจของเราล่ะ สมาธิความตั้งใจมั่นยังไม่มีเราก็ต้องแสวงหาทรัพย์ คือทรัพย์คือสมาธินี้อีกทำจิตของเราให้สงบเป็นบุญอันนี้เป็นสำคัญ มีพุทโธ เป็นที่พึ่ง ในใจ อันนี้แหละเป็นพระที่จะอยู่ในใจแล้ว พระภายนอกก็อันหนึ่งเป็นพลังงานที่ครูบาอาจารย์มีบารมีท่านก็แผ่พลังจิตเอาไว้ ในพระรูปพระเหรียญต่างๆเพื่อให้เรามีเป็นอนุสติระลึกถึงเพื่อให้เราทำเป็นระลึกถึงเป็นเครื่องอุบาย ให้เกิดสมาธิภาวนา อุบายอย่างหนึ่งก็เรียกว่า ให้เกิดการรักษาในร่างกายของเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก็เป็นชั้นหนึ่ง ถ้าลึกซึ้งเข้าไปแล้วเป็นอุบายให้เราได้พินิจพิจารณา ให้เกิดความสงบเป็นสมาธิเป็นอุบายวิธีหรือระลึกซึ้งไปอีกก็พิจารณาว่าโอ้ผู้ที่เป็นเจ้าของพระนี้ก็ยังแก่เจ็บตาย เราเองเนี่ยก็จะต้องแก่เกิดมาแล้วแก่เจ็บตายเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูพุทธะมีบารมีมากพระองค์ก็ยังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระสารีบุตรเจ้า พระพระมหาโมคคัลลานะพระสารีบุตรเป็นอัครสาวก มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญามากก็จะต้องนิพพาน อิสีติสาวกแปดสิบองค์มีปัญญามากบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ก็ยังต้องนิพพาน พระอรหันต์ทั้งหลายก็นิพพานร่างกายนี้มันไม่คงทนถาวรอย่างนี้ เราระลึกถึงไปว่าชีวิตนี้เป็นของไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอนเราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตาย ชีวิตนี้ไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนจิตก็อาจจะสงบเป็นสมาธิ เมื่อจิตของเรามีโลภะโทสะโมหะกล้า กรรมฐานอันใดก็เอาไม่อยู่ไม่สงบก็ให้มันระลึกถึงความตาย ให้จิตของเราเนี่ย มีความสงบจิตของเรามีความระงับ อย่างนี้แหละ เป็นอุบายวิธีที่จะทำสมาธิของเราให้ตั้งมั่นเป็นอุบายวิธีให้เกิดสติเกิดปัญญา ของเราเมื่อจิตของเราตั้งมั่นแล้วมีความสงบอยู่ในปัจจุบันแล้วปัญญาเกิดอันนี้เป็นของสำคัญที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายนั้นน่ะ ที่พากันทำทานแล้วมากมายเอาอาหารมาให้พระฉันมากมายแต่จะมีกี่คนที่จะสมาทานศีลตั้งใจ สมาทานศีลห้าตลอดชีวิต หรือจะมีอีกกี่คนที่สนใจที่จะปฏิบัติภาวนาฟังธรรมหาอุบายวิธีที่จะพ้นจากทุกข์ นี่ เพราะว่าศีลนี้แหละให้เกิดโภคทรัพย์แล้วศีลนี้ ให้เกิดความสงบแล้วศีลนี้จะอุบายวิธีให้เกิดนิพพาน เมื่อเราทำสมาธิสมาธินั้นเป็นศีลก็เพื่อพระนิพพาน เมื่อเราทำแล้วเพื่อพระนิพพานแล้วใจก็สบายใจก็ว่าง ปล่อยวางความรู้สึกที่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาลงได้ขณะหนึ่ง พระนิพพานก็อยู่ในใจของพุทธบริษัททั้งหลายนั่นเอง พระนิพพานจะอยู่ที่ไหนล่ะ พระพุทธเจ้า ตรัสว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พระสาวกองค์หนึ่งท่านจะ เดินทางกลับไปบ้าน พระสารีบุตรก็ถามว่า ถามว่าคนเราพระอรหันต์นั้นตายแล้วไปไหนถ้ามีผู้ที่ถามว่าพระอรหันต์ตายแล้วไปไหนท่านจะตอบอย่างไร ถ้าพระอรหันต์ตายจากนี้แล้วไปอยู่ตรงนู้นก็เป็นอัตตา จิตจะเป็นอัตตาอยู่ พระสาวกนั้นก็ตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าเป็นอย่างนี้เราพิจารณาดูไหมว่า ในสภาวะปัจจุบันที่พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย นะ ภายนอกก็เป็นศาลา ภายนอกข้างนอกจริงๆเป็นศาลาศาลานี้เกิดจากธาตุถ้าเราแยกธาตุทั้งหมดออกไปแล้วก็จะเป็นความว่าง ศาลานี้ตั้งอยู่ในโลก ถ้าเราแยกโลกทั้งหมดนี้ออกไปจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมแล้วโลกนี้ก็เป็นความว่าง นะ โลกนี้เป็นความว่างเกิดจากมวลสารมารวมกันเป็นความว่างโลกอื่นมวลสารอื่นในจักรวาลนี้แยกไปแล้วเป็นความว่างเหมือนกันหมด ถ้าแยกลึกซึ้งเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นพลังงาน นะถ้าผู้ที่พอเข้าใจก็จะเป็นพลังงานบวกพลังงานพลังงานลบพลังงานกลางๆ ถ้าจิตละเอียดแล้วแยกพลังงานออกไปอีกลึกซึ้งไปก็เป็นความว่าง ลึกไปอีกกันนั่นเป็นความว่างร่างกายนี้ก็เหมือนกันเกิดจากโลกจากดินจากน้ำจากไฟจากลมรวมมาแล้วเราแยกไปธาตุไปให้มันกระจายออกไปแล้วมันก็เป็นความว่าง แยกธาตุแยกขันธ์ออกไปธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมซึ่งเป็นกระแสพลังงาน ก็เป็นความว่าง เมื่อใจของเรานั้นน่ะ เห็นว่าธาตุนี้ก็ดี เป็นความว่าง ใจของเรานั้นน่ะก็สัมผัสกับความว่างในใจ เห็นนามธรรมที่เกิดขึ้นที่ใจเป็นความว่าง ใจของเราก็ไม่ยึดไม่ถือทั้งรูป ทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นความว่างหมดแล้ว ใจที่เป็นความว่างตรงนั้นน่ะ ก็เป็นสภาวะที่มันว่างหมดตลอดเป็นอันเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ท่านจึงมารูปเวทนาสัญญาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะใจท่านล่วงเข้าไปสู่ความว่างนั้นแล้วไม่ต้องไปที่ไหนก็ว่างที่ใจ สุขก็ดีทุกข์ก็ดี ความว่างก็ดีก็อยู่ในใจเพราะฉะนั้นให้พวกเรานั้นน่ะอาจให้ใจของเรานี้มีอารมณ์ ในทานในศีลในสมาธิปัญญา จะเป็นอุบายวิธีเป็นบุญเป็นกุศลที่จะชักนำพวกเราให้คบกับบัณฑิต เมื่อใจของเราคบกับบัณฑิตคือสมาธิธรรมปัญญาธรรมแล้ว ก็ย่อมจะนำไปสู่ความสุขความสงบซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาก็ให้พวกเราตั้งใจปฏิบัติบูชาตลอดสามเดือนไตรมาส ก็จะเกิดประโยชน์ความสุขแก่พวกเราทั้งหลายสิ้นกาลนานเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้